ละครเรื่องนั้นน่ะจากเรตติ้งที่แย่ๆอยู่ กลับดีขึ้นมาทันตา แต่นางเอกของเรื่องสิ ต้องหมดอนาคตกับวงการบันเทิงไปเลยทีเดียว ตัวฉันเอง ก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้จัด จนกลายมาเป็นคนเขียนบทละคร
หนูว่า ทุกคนก็คงเคยทำเรื่องแย่ๆ หนูก็เคย
เธอเคยด้วยเหรอ เรื่องอะไร
ถ้าหนูบอก น้าจะยังให้หนูเป็นนางเอกหนังของน้าอยู่หรือเปล่า
การที่เราพูดความจริง นั่นก็เป็นสิ่งที่เป็นความดีที่เราควรทำนะ
หนูเคยทำแท้งมา
แท้ง
ผู้ชาย มันบอกว่ารักหนู อยากจะได้หนู พอไม่ยอม มันก็หาว่าหนูไม่รัก แต่พอท้องขึ้นมา มันก็ให้เงินไปทำแท้ง แล้วก็หายไปเลย หนูตกเลือดเกือบตาย ตั้งแต่นั้นมา หนูก็ฝันร้ายอยู่เรื่อย เห็นแต่หน้าเด็กคนเดิมๆ เลือดอาบเต็มตัว เขามาร้องไห้กับหนูบ่อยๆ หนูคงบาปมาก บาปนั้นมันก็เลยตามมาหลอกหลอนหนู บางทีหนูก็อยากจะหนีไปไกลๆ จะได้ลืมเรื่องเก่าๆ
ฝ้าย เธอเองเนี่ยก็สามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้
ไม่รู้สิ หนูก็เคยคิดนะ สักวัน หนูอาจจะลืมเรื่องแย่ๆ แล้วกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ หนูรู้ หนูเป็นนางเอกหนังน้าไม่ได้หรอก เพราะสิ่งที่น้าพยายามทำ มันทำให้หนูรู้ว่า หนูไม่ควรหลอกน้า หนูอยากจะเล่าให้น้าฟัง เพราะอย่างน้อย มันก็ทำให้หนูรู้สึกว่า หนูมีค่าขึ้นมาบ้าง ดูพระอาทิตย์นั่นสิ วันนี้มันตก พรุ่งนี้มันก็ขึ้นใหม่
เดี๋ยวเธอค้างไว้ค้างไว้ ฉันชอบอารมณ์เธอแบบนี้มากเลยอยากมองไปถึงเธอนี่ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าเด็กอย่างเธอเนี่ยจะมีคำพูดดีๆกับเขาได้ด้วยนะ <laughs> อ้าว
น้าให้ค่าจ้างหนูวันละ500สิ หนูจะแสดงให้น้าขาดใจเลย
นี่อะไรของเธอกันเนี่ย ตะกี้ตกลงไงพูดจริงหรือพูดเล่นนะ หรือเธอกำลังแสดงละครให้ฉันดูอยู่ หืม
แล้วแต่น้าจะคิดสิ มานี่เร็ว
อะไร เดี๋ยว เอ๊ะ
หนูไม่ชวนน้าไปโรงแรมหรอกนะ แค่จะชวนไปกินข้าวฟรี
ที่ไหน
วันนี้ที่บ้านหนูอ่ะสสเขามาจัดเลี้ยง
อ่า อ่า
ให้ชาวบ้านที่ไปเลือกตั้งเขาไง
แล้วไงอ่ะ
เร็ว
พ่อสวัสดีครับ
ใครเห็นไหม แฟนใหม่ไอ้ฝ้ายมั้งมันหาได้เก่งจริงๆเลยนะเนี่ยทั้งหล่อทั้งรวยเลยเนี่ย ดูอุปกรณ์ซะก่อนที่รวยไม่รวยอ่ะโอ้โหออกจะแพงซะขนาดเนี้ยอยากได้ไหมล่ะลูกเขยแล้วหล่อรวยๆอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
ฝ้าย
เออ
คนเขาพูดถึงเธอกับฉันเยอะมากเลยนะ
อายเหรอ อายทำไม ไม่ได้ไปนั่งทับหัวใครซะหน่อย อยากมองก็ให้มองไป ไม่เจ็บไม่ร้อน ทีพวกกินบ้านกินเมือง ยังไม่เห็นเจออายเลย
รู้เรื่องนี้กับเขาด้วยแล้วเราอ่ะ
หนูไม่ได้โง่นะ
นี่เขาจัดเลี้ยงอย่างนี้บ่อยไหมเนี่ย
ปีละครั้งได้มั้ง ถ้าปีไหนมีเลือกตั้งอ่ะ ก็ได้กินบ่อยหน่อย วันนี้สสดรสุภาพอ่ะ เขาเป็นสปอนเซอร์ กรรมการชุมชนที่เนี่ยเขาเป็นหัวคะแนนให้ เลยอยากให้ชาวบ้านมากินเยอะๆ จะได้เลือกเขาเป็นสสอีกสมัยหนึ่งอ่ะ
ฝ้าย คู่นี้เขาไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ เหมือนลมหายใจของกันและกัน
พูดจาซะ ซึ้งนะเนี่ย
หนูจำมาจากละคร
เอาละครับพ่อแม่ฟังทางนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายช่วงเวลาต่อไปนี้พ่อแม่พี่น้องชุมชนของเราจะได้รับฟังรับชมเสียงเพราะๆจากนักร้องขวัญใจของชุมชนเราพ่อนาฬิกากรครับ เชิญครับผมเชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
นั่งมองแสงไฟส่องอำไพอยู่ในเมืองฟ้า ชีวิตของคนชาวนาที่หลงพัดมาอยู่ในเมืองกรุง ด้วยใจที่คิดว่าชีวิตนี้คงเรืองรุ่ง ทิ้งถิ่นท้องนาป่าลุงหมายมุ่งสู่ความเจริญ ทำงานแสนหนักที่พักก็คือสลัม ถิ่นคนชั้นต่ำถ้อยคำที่ต้องเผชิญ กินมืออดมือเหมือนถือเราเป็นส่วนเกิน แต่ก็ยังคงเดิน ตามฝันเพื่อวันต่อไป นั่งมองแสงไฟ ร้องปลอบใจว่าไม่ให้ท้อ สร้างสรรค์ฝันต่อ ให้พอยืนสู้อยู่ไหว กลางเมืองแห่งนี้ มากมีคนแงน้ำใจ จะมองไปทางไหน จริงใจไม่มีให้กัน ฝากกำลังใจ ไปให้ทุกคนที่สู้ ให้ยืนหยัดอยู่ สู้ต่อไปเหมือนดังที่ฝัน ไม่ท้อชีวิตที่ลิขิตให้มาฝ่าฟัน เพื่อเตือนใจทุกวัน ยามท้อ ขอเป็นแรงใจ
ขอบคุณค่ะที่ให้ความรักความเมตตากับพรนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่คิดเลยจะร้องได้เพราะขนาดนี้เสียงก็ดีรูปก็สวย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ